มีงบน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า MID ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เปิดราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพันห้าร้อย บาท บอกเลยออปชันที่ให้มาคือคุ้มมากนะผม ติดตั้งก็เป็นไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเลย โคมไฟเดิมๆจากโรงงานนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว กระจังหน้าได้เป็นสีดำนะผม โลโก้ชัดเจนนะ โลโก้เป็นแบบโครเมียม โคมไฟทั้งสองข้างไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ โคมไฟเดิมๆจากโรงงานนะครับผม คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะรัดมากยางปี ยี่สิบสี่ ดิสเบรกสี่ล้อ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัว และคันนี้ติดฟิล์มมาใหม่รอบคันนะผม เป็นหน้า สี่สิบ นะและรอบคัน หกสิบ บอกเลยด้านในโคตรสวยพี่ด้านในของเขาคุมโทนเป็นสีดำ และคันนี้นะผมได้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยแอร์แบ็กสองใบนะ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะผมเชื่อมต่อบลูทูธแอร์ออโต้เกียร์ออโต้และคันนี้บอกเลยโคตรสวยพี่ได้มาเป็นเบาะหนังนะ ตึงๆฟูๆเลยกล้องหน้ามีมาให้พร้อมเลยสนใจไปดูคลิปตัวเต็มกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาสองนะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถสวยๆเลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด เอ น้องแนะนำเป็นคันนี้เลยครับ บอกเลยคันนี้โคตรหล่อพี่กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า MID ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เปิดราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพันห้าร้อย บาทนะ ติดตั้งก็เป็นไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์นะผมมีไฟ daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเลย โลโก้ชัดเจนนะ โลโก้เป็นแบบโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลยนะผม กระจังหน้าได้มาเป็นสีดำนะพี่ เหลี่ยมสันตัวละคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม และโคมไฟทั้งสองข้างนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะผมเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะ ลูกแก้วกลมๆแบบนี้นะ สนใจคันนี้นะเบอร์โทรด้านล่างเลย หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะ เหลี่ยมสันตัวละคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม คันนี้ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะสวยๆเลยผมบอกเลยว่าสีนี้ดูแลง่ายนะพี่ บอกเลยแทบจะไม่มีฝุ่นเกาะเลยนะครับผมคันนี้นะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย บาทนะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์นะพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟในตัวมาให้เรียบร้อยเลย คันนี้ได้กระจก part เดิมมาทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วเป็นยี่ห้อโตโยต้านะครับผม ส่วนภาษีพรบไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวน้องดูแลให้ใหม่นะครับ คันนี้ติดฟิล์มมารอบคันนะพี่ด้านหน้าเป็น สี่สิบ และรอบคัน หกสิบ นะ และล้อแม็กของเขานะบอกเลยโคตรสวยพี่ล้อแม็กของเขาได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะครับรัดมากยางปี ยี่สิบสี่ ด้วย และคันนี้ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะ ล้อแม็กของเขาไม่มีการเบียดฟุตบนฟุตบาทให้เห็นเลยนะครับผม ดอกยางคือแบบเหลือโคตรเยอะพี่ปี ยี่สิบสี่ นะ เห็นชัดเจนนะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะ และเบ้าโช้คของเขานะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะเบ้าโช้คเดิมๆจากโรงงานนะ ไม่มีรอยแตกหักนะครับผม รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก เหลี่ยมสันตัวละคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะ พี่ๆอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะครับผม น้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ ทำงานนะครับผมขอสี่เดือนขึ้นไปนะ มีเครดิตยิ่งดีนะครับผมดีนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัย หน้าจอเป็นแบบ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ได้มาเป็นเบาะหนังซะด้วยนะคันนี้พี่บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน เครดิตดีฟรีดาวน์นะผมผ่อนอยู่แค่ หกพันห้าร้อย บาทนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้นะผมสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับหัวน็อตเสาเอสวยๆนะผมไม่มีการแขบเยอะแน่นอน น้องถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะผมเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะ หลังคาสวยๆนะครับผม ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะ สนใจคันนี้นะผมแวะเวียนเข้ามาดูได้นะผมหรือว่ามาไม่ถูกนะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลย หัวน็อตเสาบีนะผมไม่มีการแขบเยื่อแน่นอนนะ น้องกล้าการันตีการรับการโครงสร้างนะครับ ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก และยังมีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด แผ่นเพจสวยๆแบบนี้เลยนะผมหัวน็อตทุกตัวนะ สวยๆเลย สนใจคันนี้นะ ลองแวะเวียนเข้ามาดูครับผม คันนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้นะผมราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย บาทนะ กระจก part เดิมทั้งคันนะผมยี่ห้อโตโยต้านะ แผงประตูสวยๆนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย บอกเลยคันนี้ออปชั่นถือว่าให้มาครบนะผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียง หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมกล้องหน้ากล้องหลังมีมาให้หมดแล้ว ด้านหลังบอกเลยโคตรสวยพี่นั่งกันแบบสบายๆแน่นอนครับผม มีที่วางแก้วน้ำกระเป๋าจิงโจ้มีมาให้เรียบร้อยเลย หัวน็อตเสาบีสวยๆนะผมถ่ายดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลย เหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะผม ลองเข้ามาดูรถคันนี้นะผม น้องมีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะสำหรับโจวีออสนะพี่ กระจก part เดิมทั้งคันนะผมเป็นยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้เลยนะ สนใจคันนี้นะ ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะผม หรือว่ามาไม่ถูกนะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลย แผงประตูสวยๆนะผมได้มาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะ และลำโพงนะผมบอกเลยโคตรใหญ่พี่ คันนี้ได้มาเป็นสี red gold นะผม มือเปิดด้านในเป็นแบบสีดำนะครับ บอกเลยว่าครับผมว่าพี่ๆท่านใดที่ได้คันนี้ไปนะบอกเลยว่าใช้งานได้แบบอีกยาวๆแน่นอนนะ กระจก part เดิมนะผมยี่ห้อโตโยต้านะพี่เส้นไล่ฝ้ามีมาให้เรียบร้อยเลย เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะครับผม คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะ รัดมากับยางปี สี่ ดิสเบรกสี่ล้อจัดมาให้เรียบร้อยเลย และล้อแม็กของเขาไม่มีการเบียดฟุตบนฟุตบาทเลยนะ แบบดอกยางเหลือแบบเต็มๆนะผมเบ้าชงเบ้าโชกนะ ไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มแน่นอนนะครับผม คันนี้ได้สี part เดิมมาทั้งคันนะพี่ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะ ไฟท้ายบอกเลยโคตรหล่อพี่ด้านหลังนะ เป็นแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะ มีกล้องถอยมาให้นะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาอีกสองจุดนะ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานนะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะผมโลโก้ชัดเจนเป็นแบบโครเมียมนะ สนใจคันนี้นะพี่ผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย บาทนะ ขอคนซื้อผมเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะ ออกรถเดียวจบ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะครับ กระจกนี่นะผมเซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุดมีมาให้เรียบร้อยเลย ไฟทับทิมติดตั้งเดิมๆมาจากโรงงานนะ พี่ๆซื้อไปนะผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะสำหรับเจ้าคันนี้พี่ Vios หนึ่งจุดห้า MID ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม คันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเพียง หกพันห้าร้อย บาทนะ เรามาดูส่วนของเก็บห้องเก็บสัมภาระนะผมบอกเลยโคตรกว้างพี่ ห้องเก็บสัมภาระของเขานะบอกเลยกว้างขวางนะผม สามารถใส่กระเป๋าเดินทาง หนึ่งใบ สองใบ สามใบแบบสบายๆแน่นอนครับ เรามาดูส่วนของ อุปกรณ์ฉุกเฉินมากนะผมจะได้มาเป็นล้อกระทะหนึ่งวงนะ แล้วก็แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับผมซีลทางมะพร้าวนะ เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะผมเป็นสีเดียวกับเปลือกไข่นะพี่ คันนี้นะบอกเลยว่าได้รถเดิมๆนะผมคันนี้ได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานนะ ข้อดีของเขานะผมเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โล รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก พี่ๆซื้อไปนะครับผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะ น้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะล้างนงล้างน้ำสวยๆเลยนะผมเม็ดองเม็ดอาร์นะพี่ เดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า MID คันนี้นะ และนี่นะผมหัวน็อตนะ สวยๆแบบนี้เลยนะผมดูระบายอากาศกลมๆเลยนะเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลย และแผ่นกันความร้อนก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะพี่บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะผม สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเพียง หกพันห้าร้อย บาทนะ สนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรด้านล่างเลย แล้วหัวน็อตทั้งสองข้างนะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนแน่นอนน้องก็การันตีการรับประกันโครงสร้างนะ บริษัทเพชรยนต์นะผมเปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะพี่บอกเลยรถทุกคันนะเราคัดแต่รถเกรด เอ เข้ามาขายนะครับ และมีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด มีการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน พี่ๆอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะครับผม ถ้าซื้อวันนี้นะน้องแถมรถฉุกเฉินให้หนึ่งปีนะครับผม รถฉุกเฉินนะพี่บอกเลยว่าโคตรดีครับผม รถแตกอาน้ำมันหมกยางลงยางรั่วนะ ก็สามารถเรียกได้นะผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด น้องแถมให้หนึ่งปีนะครับ กระจกพาร์ทเดิมทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดเลยนะพี่ ได้มาเป็นยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้ทุกบานนะ นี่คือกระจกทุกบานเป็นยี่ห้อโตโยต้าหมดนะผม บอกเลยแผงประตูสวยๆนะผมสีสวยๆแบบนี้เลย อันนี้คือสีเดิมๆจากโรงงานนะ หัวน็อตนะผม หัวน็อตเสาบีสวยๆเลยนะ ฝั่งคนขับนะพี่ไม่มีรอยขยับเขยื้อนแน่นอน คันนี้ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย บาท มีที่วางแก้วน้ำมาให้หนึ่งจุดนะครับผม แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้เบาะหนังตึงๆฟูๆเลย ไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะครับ ซื้อไปนะบอกเลยว่าใช้งานได้แบบอีกยาวๆแน่นอน ด้านหลังนั่งกันได้ประมาณสัก สามสี่ คนแบบสบายๆแน่นอนนะครับผม สนใจคันนี้นะสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร เปิดทุกวันนะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับผม เสาร์อาทิตย์นะ พี่ๆท่านใดว่างนะผมลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะ หรือว่าถ้ามาไม่ถูกนะผมแจ้งหาน้องได้นะครับ เบอร์โทรด้านล่างเลย เดี๋ยวน้องส่ง location เพิ่มเติมให้นะผมส่งรายละเอียดให้ทางไลน์นะ หรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า MID คันนี้นะ เดี๋ยวน้องส่งเพิ่มให้นะครับผม กระจกนะฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะผม มีเซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อยเลย มือเปิดด้านในเป็นสีดำนะครับผม นี่ ตรงนี้นะครับพี่เป็นเปิดปิดกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะ แล้วหัวน็อตเสา เอฝั่งคนขับนะผมสวยๆเลย หัวน็อตทุกจุดนะน้องบอกเลยว่ารับประกันโครงสร้างไม่มีการ อ่าเก็บสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนหัวน็อตสวยๆนะไม่มีการขังไปเยอะเลย แล้วเรามาต่อกันที่หัวน็อตเสาบีนะพี่ดูหัวน็อตเสาบีสวยๆนะครับผมหัวน็อตทุกจุดนะน้องบอกเลยว่าเดิมๆทั้งคันนะสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะครับผมนี่หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยสนใจคันนี้นะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร ปีกบอกแล้วผมฝั่งคนขับนะ บอกเลยว่ายังสวยอยู่เลยนะ คันนี้ได้เดินด้ายมาเป็นด้ายสีน้ำคาสีขาวนะครับ หัวหมอนสวยๆเลยนะครับพี่สนใจคันนี้นะ สามารถทักหาน้องได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยแอร์แบ็กสองใบนะครับผมแต่คันนี้ได้แบบเป็นกุญแจแบบปกตินะ สตาร์ทด้วยมือนะครับผมบอกเลยว่าสตาร์ทที่เดียวติดนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นโลนะครับผมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะ บอกเลยว่าพี่ๆซื้อไปนะผมไม่ต้องกังวลนะครับผมใช้งานได้ปกตินะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้หน้าจอเป็นแบบ touch screen นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ ระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะผมแล้วหัวเกียร์ของเขานะ เป็นแบบขั้นบันไดนะผม คันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะ ตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะผม น้องขอคนซื้อนะผมเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะ ออกรถเดียวจบ ไม่ต้องเป็นคนค้ำไม่ต้องเป็นกู้ร่วมนะครับผม สนใจคันนี้นะ บอกเลยว่ารีบมานะครับผม นานๆจะหลุดเข้ามาสักทีนะ มาเร็วไปเร็วแน่นอนกับราคานี้นะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะผมกล้องหน้ามีมาให้เรียบร้อยเลย กระจกมองหลังมีมาให้เรียบร้อยนะผม แล้วฝั่งนี้นะ บอกเลยว่าถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะ คันนี้ได้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะผม ข้อดีของเขานะเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก และมีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด บอกเลยพี่ๆซื้อไปนะผมไว้วางใจได้แน่นอน บอกเลยคันนี้ออปชั่นถือว่าให้มาครบนะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะหนังซะด้วยบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นคือว่าให้มาครบแน่นอน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย บาทนะ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟในตัวนะ คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กนะผมขอบ สิบห้า นิ้วนะรัดมากระยางปี ยี่สิบสี่ ดิสเบรกสี่ล้อ แล้วได้ยางปี ยี่สิบสี่ นะพี่บอกเลยว่า สะดวกสบายแน่นอนนะครับผมใช้งานได้แบบอีกยาวๆแน่นอน และเบ้าโช้คของเขาไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะ พี่ๆซื้อไปนะผมน้องมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี และเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะผมในช่วงล่างเดี๋ยวน้องเช็คให้ใหม่นะ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟ daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยแล้ว บอกเลยด้านนี้โคตรหล่อพี่กระจังหน้าสวยๆนะผมโลโก้ชัดเจนนะ และโคมไฟทั้งสองข้างไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมโคมไฟเดิมๆจากโรงงานนะ คือพี่ซื้อไปนะผมได้เดิมๆทั้งคันแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิดปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะ เปิดราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพันห้าร้อย บาทนะ หัวน็อตฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับผม นี่นะเมนองเมนอาร์คเห็นกันแบบชัดๆเลยรูระบายอากาศกลมๆนะครับผมสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะครับผมคำตรงคำเตือนนะ เดิมๆนะผมบอกเลยว่ายังติดอยู่แน่นอนนะครับรูระบายอากาศกลมๆนะพี่ สนใจคันนี้นะ แวะเวียนเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า แล้วผมเปิดทุกวันนะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะ ถ้ามาไม่ถูกนะผมเดี๋ยวน้องบอกเบอร์ให้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก นะผม เบอร์นี้สามารถโทรได้ แอดไลน์ได้นะครับผม ระบบเครื่องนะเดิมๆนะผมไม่มีฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นแน่นอน พี่ๆซื้อไปนะผมไว้วางใจได้แน่นอนครับผม รถเราเป็นรถเกรด A นะ ห้า ดาวทุกคันนะผมน้องตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด และเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะของเรียวเดี๋ยวน้องดูแลให้ใหม่นะผม ภาษีพรบเดี๋ยวน้องดูแลให้ใหม่นะ บอกเลยว่าพี่ๆซื้อไปนะผมใช้งานได้แบบอีกยาวๆแน่นอน เป็นโอเมนอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยนะผมหัวน็อตนะ ไม่มีการขับไปเยอะแน่นอนนะผมสำหรับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า MID ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะ ไมล์อยู่ประมาณแสนสี่หมื่นนะครับผม เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะ เข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โล รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย บาทนะ ขอคนซื้อครับผมเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะ วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ